สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรได้สอยบักฮุ่งลงมาจากต้นบักฮุ่งสูงๆนะคะ นี่ค่ะ ที่ว่าเพิ่นเป็นเพลี้ยน่ะนะ พอเป็นเพลี้ยแล้วก็จะมีเชื้อรามาจับดำๆนะคะ ที่นี่มาล้างออกเพื่อจะเฮ็ดกินนะว่าจะนึ่งบักฮุ่งนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเกลี้ยงม่อนล่อนอยู่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่ค่ะ ก็ใส่ได้นะคะ บักฮุ่งดำเนินค่ะท่านผู้ชม ใส่ได้ นี่ตามร่องนี่เพิ่นก็ยังอยู่เนาะ นี่ยังมีรอยเพลี้ยรอยอันนี้อยู่แต่ว่าเฮาล้างโดยมื้อนี้ครูหนูเพียรใส่น้ำยาล้างจานล้าง รีบล้างรีบเอาออกนะคะ ใส่น้ำยาล้างจานล้างนี่มันจะดีเพราะว่าเพลี้ยกับราเขาก็จะฟอไปเพราะมันไหลไปลงในคลองของเทศบาลเฮาก็บ่ต้องห่วงว่ามันจะวกกลับมาทำลายต้นบักฮุ่งเฮาได้อีกนะคะ นี่คือวิธีอยู่กับเพลี้ยอยู่กับเชื้อราให้ได้นะคะท่านผู้ชมอย่างปลอดภัยนะคะ รสชาติก็ยังดีคือเก่านะคะ ผิวเขาก็ยังดีที่จริงนั่น ขายก็ยังได้นะคะ ผิวก็ยังสวยอยู่ค่ะ บักฮุ่งดำเนินนี่ หน่วยนี้นี่ หนัก1 กิโล 9 ขีดนะคะ ส่วนลูกนี่นี่1 กิโล 6 ขีดค่ะ อายุของต้นบักฮุ่งต้นนี้นี่เกือบจะ2 ปีแล้วนะคะ ค่ะมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟัง เพื่อว่าท่านผู้ชมเจอปัญหา บักฮุ่งเพลี้ยขึ้น แล้วก็เป็นราดำๆเฮาสามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัยโดยการล้างด้วยน้ำยาล้างจานค่ะท่านผู้ชมรีบล้างออกนะคะ รีบล้างออกแล้วก็เอาน้ำเปล่าล้างออกนะคะ ผิวพรรณเขาก็จะสวยงามอยู่คือเก่านะคะ กินได้ปลอดภัยค่ะ นี่นะคะ หลังจากปอกแล้วเพิ่นก็จะก้อนร่อนอยู่คือจั่งบ่มีหยังเกิดขึ้นนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ด้านที่มีเพลี้ยพอเราปอกออก ก็แทบจะบ่เห็นอิหยังเลยนะคะ เพลี้ยเขาจะจับกินอยู่แค่นอกๆค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ปล่อยให้เพิ่นเป็นหลายนะคะ พอเห็นรีบตะครุบเลยค่ะท่านผู้ชม อย่าให้เขาไปแพร่พันธุ์อยู่บนต้นบักฮุ่งเฮานะคะ ใบใดมีเพลี้ยเฮาก็เอาไม้สอยลงมา แล้วก็มดยังไต่อยู่เฮาก็หาวิธีบ่ให้มดมันไต่ขึ้นไปนะคะ ถ้าเฮารู้ว่ามีมดนั่นแหละเฮาต้องหาวิธีกำจัดมดค่ะ ปัญหาเพลี้ยก็คือปัญหามดนะคะ ถ้าเฮาแก้ปัญหามดได้เพลี้ยมันก็จะขึ้นต้นบักฮุ่งเฮาบ่ได้ค่ะ นี่ค่ะบักฮุ่งเริ่มเหิมแล้วนะคะนี่ สวยงามเลยเนื้อสวยหวานกรอบค่ะท่านผู้ชม อันนี้สินึ่งนะคะนึ่งกินกับแจ่วเมล็ดเขาก็จะเริ่มดำแล้วนะคะ แต่ว่าซ้ำนี่เนี่ยยังเก็บเมล็ดพันธุ์บ่ได้ค่ะ ต้องให้สุกกว่านี้ก่อนนะคะ ส่วนหน่วยนี้สิบ่นึ่ง จะบ่มไว้กินสุกค่ะ เบิ่งแล้วนี่เพิ่นก็แก่จัดแล้ว เพียงแต่ว่าเพิ่นยังบ่แต้มเหลืองออกมา บ่มไว้จัก 3-4 มื้อน่าจะสุกให้ได้กินได้แล้วนะคะ เมื่อคืนนี้นี่เทิงลมเทิงฝนนะคะ ก็ย้านเพิ่นล้มนะคะ ก็เลยพยายามทยอยเอาออกกิน ทีแรกนั่นว่าสิให้เพิ่นสุก ว่าสิเอาในเพิ่นมาปลูกนั่นนะ ถ้ามันจำเป็น ถ้ามันลมฝนพายุมาบ่อยๆ เฮาก็ทยอยเอาลงมานะคะท่านผู้ชม บักหุ่งต้นนี้นี่เป็นตัวอย่างได้อย่างดีว่าเฮาสามารถอยู่กับเพลี้ยได้นะคะ คือครูหนูเพียรพยายามสิบ่ให้เพลี้ยขึ้นไปนะคะ คืออยู่กับมันแต่ว่าอย่าให้มันมาทำลายต้นบักหุ่งเฮา ไม่ให้เพลี้ยขึ้นต้นมะละกอ และไม่ให้เพลี้ยชอบที่จะอยู่รอบต้นมะละกอนะคะ หาวิธีค่ะ นี่ค่ะ ต้นบักหุ่งของครูหนูเพียรอายุเกือบ 2 ปีแล้วนะคะนี่ หน่วยนี้ดก บ่เคยขาดข้อเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นข้อที่ 4 ที่ 5 ละที่กำลังเป็นหน่วยกำลังเป็นดอกก็คือข้อที่ 6 นะคะ หนึ่งบักหุ่งเหิมน้ำหนัก 1 กิโล 4 ขีดนะคะ บักหุ่งดำเนินค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะท่านผู้ชม พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ